ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำให้ใจไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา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 
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง รายการ Funny Clip อารมณ์ดีที่จะมาร่วมกันสร้างสรรค์จิตสำนึกความเป็นพลเมืองให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่และผู้ชมทั่วไปด้วยสาระและความสนุกสนานครับ
มาร่วมด้วยช่วยกันกระตุ้นต่อมสำนึกดี สร้างสรรค์สังคมดีๆ ให้น่าอยู่ในวิถีประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนเนี่ยไปสำรวจพฤติกรรมสุดจี๊ดในสังคมที่บางทีเนี่ยเราก็เผลอทำกันโดยไม่รู้ตัว
วันนี้ก็จะขอเปิดประเด็นที่เราจำเป็นจะต้องมีเหตุผลกันบ้างกับพฤติกรรมสุดนี้ที่หลายคนเนี่ยไม่โอเคกันสุดๆเลยนะคะ นั่นก็คือการบูลลี่นั่นเองค่ะ ซึ่งพฤติกรรมนี้เนี่ยหลายคนทำโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว แต่ว่ามันทำให้เป็นปัญหาสังคมจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
พี่เนี่ยได้ยินเรื่องของการบูลลี่เนี่ยบ่อยมากๆและที่เยอะๆเลยนะก็จะเป็นการบูลลี่รูปร่างหรือว่าหน้าตานั่นเองแต่ถ้าจะหนักๆหน่อยนะครับก็คงเป็นการบูลลี่ที่ทำร้ายร่างกายกันเลยแบบนี้เนี่ยแย่มากๆ
บางคนก็บอกว่าแค่ล้อเล่นอย่าคิดมาก พอเขาไม่เล่นด้วยเนี่ยก็ไปหาว่าเขาโลกสวยค่ะพี่ปอน
อืม คนแบบนี้นะบูลลี่ได้ทุกจังหวะจริงๆ
วันนี้เราเลยจะพาไปดูพวกคนที่แยกไม่ออกระหว่างพูดเล่นกับบูลลี่
มาร่วมกันสร้างจิตสำนึกพลเมืองไปด้วยกันกับ Funny Clip ตอนที่มีชื่อว่า
พวกบูลลี่ไม่มีที่ยืนไปชมเลยค่ะ
ไปเลยครับ
งามงาม
หืม
เฮ้ยเมื่อวานไปวัดมาได้ของดีมานี่ยอดเลยดูดีๆผ้าปิดปากเว้ย
อืมก็มีแต่ผ้าปิดตา
รุ่นใหม่พุทธคุณนี่ไว้ใช้เจรจาเหมาะกับอาชีพอย่างเราเพื่อน
โอ้โหไม่เอาแล้วปิดปากไปเลยเองอะ
เฮ้ยของเจ๋งขนาดนี้แค่ยกมาลูกค้ามาแล้วดูดิ
หนุ่มๆด่วนเลยลูกรีบเลย ไปตลาดซอยเดี๋ยวของหมด
เดือดไม่รีบวิ่งไปเลยครับ
อย่าไปแซวป้าเขาทำไมเล่าเดี๋ยวป้าเขาก็ฟันปลอมมาเฉาะหลัง
ทำไมอ่ะ คนเห็นหรือเอเลี่ยนเนี่ยมีฟันหลุดออกมา
แล้วแกก็แก่ขนาดนี้นะแต่ว่าจะวิ่งเลย
ทำไม
หายใจยังลำบาก
ว้ายปากเสีย ไอ้พวกต่อมสำนึกอักเสบอยู่ให้ถึงแก่นะมึงฉันไม่นั่งวินแกแล้วไปที่อื่นก็ได้
ใจเย็นป้าเอางี้นะครับป้าชื่อวินผมก่อนนะฮะ no bully no drama
โนบุรีแต่กินยาฆ่าหญ้า
แปลใช่อย่างนี้ที่ไหนแล้วนี่ผมจะมีสโลแกนนะครับสวยขึ้นฟรีหุ่นดีคิดครึ่งเดียวแต่เหี่ยวเหี่ยวอย่างป้านี่ชิวชิวไปเลยครับผมเชิญฮะ ความดันและเบาหวานกำลังจะมานะจ๊ะป้าจ๋า เอ้ยเอ้ยเพื่อนนี่ต่อนี่นี่น้องตองดูนี่เห็นป่ะเห็นจุลศิษย์พาร์คป่ะ
เห็นแต่ปิดปากอะ
โคตรเจ๋งอ่ะ
ลุงลุงโอ้โหลุงไอ้อ้วนโอ้โหไม่ดูสารรูปตัวเองเลยตัวก็อย่างกับลาบูบู
เออ ลาหมูหมูหรือหมูกรอบอะ มันหยดใครสั่งหมู
ใช่มันอันนั้นเหงื่อ
อ๋อแล้วแล้วไอ้โทษทีโทษที
พี่ปากซอยอะเท่าไหร่
สามสิบเฮ้ยสามสิบไม่ได้
ทำไม
ดูน้องเขาดิคอก็มีคาร์บอนพุงก็ย้วยอันนี้แน่เอาสู้กลับด้วยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไป
ได้หกสิบอะ
จะหกสิบได้ไงป้ายมันแปะอยู่สามสิบ
โอ้ยน้องนี่สภาพปกติเขาสามสิบแต่น้องสภาพไม่ปกติไอ้สภาพนี้มันต้องหกสิบเพราะอะไรรู้ไหมน้องเกิดนั่งไปแล้วยางแตกเบรกขาดทำยังไงฮะพี่เอาตังค์ที่ไหนจ่ายฮะซ่อมอ่ะงงตันทำหน้าเหมือนหนูหน้าหนีไฟ
อืม งง
พี่ยังไม่ไปส่งผมอ่ะพี่ก็พูดดีๆสิทำไมต้องบูลลี่ผมด้วย
พี่ไม่ได้บูลลี่
เออ
พี่พูดความจริง
คนหรือจระบีวะเนี่ยเดิน ลื่นลื่น
ลูบไม่ได้เลยคือลื่น
ขึ้นหนังยางอะรู้จักแองกี้เบิร์ดอะ
แองกี้เบิร์ด
ตัวแดงๆนะ
เฮ้ยผมขอแช่งพี่
เฮ้ย
อบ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 พูดไม่ออก
ไขมันจุกคอเพื่อน
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด คือสะดุดพอหักสลักหายหัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตายไดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพัง
โอ้ยเจ็บปวด ฟันงวงฟันงาเฮ้ยอ้วนพ่นน้ำให้ดูหน่อยดิ เห็นไหมบอกแล้วมีแต่เรื่องหนุ่มๆของเจ๋งเห็นเปล่าพุทธคุณสุดยอดนักเลงตีกันก็ยิงกันปังปังปังไม่ออกสักนัด
ทำไมวะ
ตรงอยู่นี่ตรงอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยสมอง
เราไปซื้อมาจากที่ไหน
เชียงใหม่
เฮ้ยเชียงใหม่เชียงใหม่ครับโว้
ริมทางยังมีคนสร้างศาลาแล้วเหตุใดน้องกันดาถึงไม่สร้างศาลาให้พี่ได้พักใจ
เชียบ
หล่อเลยไปไหนจ้าเดี๋ยวพี่ไปส่งครับผม
ปะปะปะไปสสซอยห้าห้าค่ะพี่
ไปไปไปซอยไหนนะน้อง
ซอยห้าห้า
ซอยห้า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 เนี่ยมันไม่มีมันมีแต่ซอยห้ากับซอยสิบห้า
ไปซอยห้า
โอ้
ติดอ่าง ซอยห้า
นั่นนั่นนิสัยมามาไม่ดีแล้วล้อเลียน
ล้อเลียนแต่แต่ล้อเล่น
ที่อย่างเงี้ยด่าชัดเลยอ่ะ
มามาไม่ไปแล้วแล้ว
บายบายบาย
จูจู
แต่แต่ไม่ติดนะติดอ่างไงไม่ติดนะติดใจนะเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวโดนหลอกโดนจระบีก็ไปได้ลื่นเลยนะติดอ่างอ่ะ
พูดชัดเลยอ่ะลื่นเลยอ่ะ
หายเลยอ่ะน้อง มอไซค์น้องตามเลยไม่ไม่พี่ถามเฉยว่ามอไซค์เปล่า
ลูกค้าไปไหนหมดวะเนี่ย
เขาคงยังไม่ออกมาหรอกมันร้อนขนาดเนี้ย
แต่มันเงียบจริงนะเว้ย
ใครส่งอะไรรัวๆมาวะเพื่อเราส่งคลิปวีโอมาว่ะมีคนเอาเราไปลงโซเชียลอ่ะ
เฮ้ยเราจะดังแล้วเหรอ
เฮ้ยลองดูก่อนดิ
คอก็มีคาร์บอนพุงก็ย้วยอันนี้แน่เอาไปสู้กลับด้วยว่ะเฮ้ย ซอยห้านี่มันน้องอ้วนกับน้องติดอ่างที่เราบูลลี่วันนั้นไง
เอฟซีเราเหรอ
ไม่ได้ เอฟ ซี เราไปบูลลี่เขาคนคอมเมนต์ด่าเราเต็มเลยว่ะ
ทำไงดีอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยทำไงอ่ะ
เฮ้ยเขามองกันเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยป้ามาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับสวัสดีครับคุณป้าคุณน้องคนสวยและคุณน้องรูปหล่อคุณป้าจะไปไหนครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะบริการส่งฟรีทุกที่เลยครับผม
น้อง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 ติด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 อ่างน้องคนสวยจะไปที่ไหนอ่ะเดี๋ยวพี่ไปส่งฟรีเลยนะจ๊ะวันนี้
ฉันไม่ไปกับพวกแกหรอกวันก่อนด่าฉันยังกับหมูกับหมาไล่ไม่ให้ฉันขึ้นพูดจาเอาแต่สนุกปากไม่สนใจจิตใจคนอื่นเลย
ประเทศไทยอ่ะมีปัญหาเพราะคนต่อมสำนึกอักเสบอ่ะอย่างพวกพี่นี่แหละ
ปากดีพูดไม่คิดแบบเนี้ยต้องรับผลกรรมที่ตามมามามาไปขึ้นวินอื่นกันดีกว่า
เดี๋ยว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 ก่อนครับผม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  ไม่ได้เลียนแบบครับไม่ได้ตั้งใจเอาผมสัญญาว่าต่อไปนี้ผมจะไม่บูลลี่นะครับแล้วก็จะมีจิตสำนึกแล้วก็จะเป็นคนดีไม่ทำอีกแล้วครับให้โอกาสเราสองคนนะครับผมส่งฟรีทุกที่เลยครับ
ไม่ ไปเราไปวินนู้นดีกว่าลูก
เอ้ย
สุภาพแล้วก็ราคาถูก
ป้าครับป้าคืออ้วนอ้วนอ้วนกลับมาก่อนเดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าวขาหมู
น้องคนสวย
เฮ้ยยังไม่เข็ดอีกเหรอนี่ก็ไม่มีเขานั่งหรอก
อันนี้ก็ไปบอกเขาอ้วนอยู่เลยเมื่อกี้
ไปน้อง
เธอเธอ
น้องดามน้องดามขึ้นมอเตอร์ไซค์มาจ้าน้องดาม
น้องถ้อยเสียดาดไปไหมขาเป็นแป้วใหญ่เลยเบลเลอร์เลยเมื่อกี้
ไม่มีสำนึกอะไรกันเลยเราสองคนเนี่ย
ทำตัวน่ารังเกียจในสังคมนั้นง่ายแต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหน ตัวเราเท่านั้นที่รู้
โอ้โห ดูแล้วเนี่ยหัวเราะทั้งน้ำตาเลยก็ทำตัวแบบนี้ไงใครจะใช้บริการล่ะครับปากวอนหาคู่เบอร์นี้
มุกล้อเล่นแบบไม่ใช้เหตุผลเล่นเองฮาเองแต่คนโดนเนี่ยเขาไม่ฮาด้วยเพราะมันคือการทำร้ายจิตใจกันสุดๆเลยค่ะ
หลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าแค่สนุกปากแต่สำหรับบางคนเนี่ยเขาอาจจะเจ็บฝังใจเขาไปเลยก็ได้นะ
แล้วพี่ๆเพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
สำหรับโจนัสนะครับผมคิดว่าคนที่มีนิสัยบูลลี่คนอื่นเนี่ยเขาพยายามที่จะวางตัวเองเป็นคนโก้คนแน่แต่แท้ที่จริงเขาคือคนที่อ่อนแอขาดความมั่นใจในตัวเองก็เลยต้องคอยกดคนอื่นมันเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องนะครับทำในสิ่งที่สร้างสรรค์สร้างคนทำให้คนมีจิตใจอยากจะสู้อยากจะทำงานต่ออยากจะเป็นคนดีของประเทศต่อไปนะครับ
ครับประสบการณ์ตรงก็เคยโดนบูลลี่ตอนช่วงมัธยมครับก็จะโดนล้อเรื่องหน้าสิวบ้างตัวดำบ้างคอคาร์บอนบ้างเนี่ยครับซึ่งจะเป็นปมในใจเรามาถึงทุกวันนี้
คนที่บูลลี่หรือคนแซวเนี่ยมันก็อาจจะสนุกปากนะครับมันอาจจะทำให้คนคนหนึ่งเสียอนาคตหรือเสียความเป็นตัวเองไปเลยก็ได้ครับ
เข้าใจตรงกันเลยนะครับว่าถ้าเราไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณเนี่ยคุณก็ไม่ควรเล่นไหมครับ
ใช่แล้วค่ะในโลกโซเชียลทุกคำพูดของเราเนี่ยก็จะถูกบันทึกไว้เป็นไวรัลแพร่กระจายภายในไม่กี่วิเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีสติคิดก่อนจะพูดและแชร์อะไรเพราะว่ามันอาจจะทำร้ายทำลายคนอื่นโดยที่เราคาดไม่ถึง
ถ้าเราเห็นคนที่โดนบูลลี่อยู่ เราอยากเข้าไปช่วยเขาเราควรทำยังไงได้บ้างคะ
ชอบคำถามนี้มากเลยค่ะจริงๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเป็นฮีโร่ยืนกลางห้องแล้วก็ตะโกนนะคะแต่เราแค่ยืนอยู่ข้างคนถูกบูลลี่แค่นี้ก็เป็นพลังมากพอแล้วค่ะ
ใช่เลยครับหรือแค่เราพูดเบาๆว่าเฮ้ยพอแล้วมั้งแค่นี้เนี่ยพี่คิดว่าคนที่เขาบูลลี่อยู่ก็น่าจะรู้สึกตัวแล้วครับว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันไม่โอเค
และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะเราต้องเป็นกำลังใจให้คนที่ถูกบูลลี่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวค่ะ
สำหรับคนที่ขาดเหตุผลแบบนี้นะครับไม่ใช่แค่ทำร้ายคนใดคนหนึ่งนะครับแต่ว่ายังทำร้ายสังคมและประเทศชาติอีกด้วยครับ
เพราะประเทศที่น่าอยู่ไม่ใช่ประเทศที่ล้ำที่สุดแต่เป็นประเทศที่เคารพสิทธิพลเมืองของกันและกันอยู่ร่วมกันอย่างมีเหตุผล
ร่วมสนุกในรายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง เพียงตอบคำถามว่า
การพูดจาบูลลี่ว่าผู้อื่นทั้งด้านร่างกายและจิตใจของโน้ตกับออฟแสดงถึงการขาดรากฐานประชาธิปไตยในข้อใดจิตสาธารณะความรับผิดชอบความมีเหตุผล
คำตอบที่โดนใจสิบท่านแรกจะได้รับตุ๊กตาน้องซนกระเป๋าที่ระลึกจากสถาบันพระปกเกล้า
ภายในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง
หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับความสนุกสนานและก็ข้อคิดดีๆและพบกันใหม่ทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงตรงสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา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 